สวัสดีครับวันนี้จะมารีวิวพามาานะครับเป็นทามาาปฏิโมกนะครับมีโต๊ะอยู่ึ้นด้านหน้าแล้วก็มีโต๊ะด้านข้างสำหรับวางอาัดทานะครับ